ໂອ້ໂຫ ພາບບັນຍາກາດກຳລັງດີເລີຍ ໂອ້ໂຫ ທ້ອງຟ້າແຈ່ມໃສ ທ້ອງຟ້າແຈ່ມໃສ ບວກກັບທຳມະຊາດທີ່ສວຍສົດງົດງາມພີ່ນ້ອງເອີຍ ທ່າໂຄ້ງ ທ່າໂຄ້ງ ວ້າ ທ່າໂຄ້ງມານີ້ ວ້າໂຫ ຄັກຫຼາຍ ຄັກຫຼາຍ
ห้าพันกีบ สามสิบห้าพันกีบ เครื่องกีฬาสามสิบห้าพัน เสื้อซอสห้าพัน เสื้อผู้เฒ่าสามพัน เครื่องเด็กน้อยสห้าพัน เครื่องกีฬาสามสิบห้าพัน มาเว้นมาจับมาบ่ายเบิ่งได้เด้อ
ຢູ່ໃກ້ເຊໂນເນາະ ໂອ້ ດັງເນາະ ມາຮອດພີເລີຍ <laughs> ບ້ານໄດ້ເດ້ນີ້ເດ້ ທ່າໂຄ້ງ ທ່າໂຄ້ງ ວ້າ ທ່າໂຄ້ງມານີ້ ວ້າໂຫ ຄັກຫຼາຍ ຄັກຫຼາຍ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍເບິດສຸຜູ້ສຸຄົນເນາະ ມື້ນີ້ບໍ່ລັດປ່ຽນບັນຍາກາດພາພີ່ພານ້ອງທຸกคนมาเบิ่งງານບຸນອອກພັນສາປະວໍລະນາ ຫຼືວ່າງານບຸນຊ່ວງເຮືອປະຈຳປີ ສອງພັນຊາວສາມ ຢູ່ທີ່ເມືອງເຊໂປນ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດພີ່ນ້ອງເອີຍ ອ່າ ບັນຍາກາດຕອນນີ້ກຳລັງຄຶກຄື້ນເລີຍ ເວລາສາມໂມງຕອນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄົນຫຼາຍຫຼາຍ ດຽວເວລາຊິພາພີ່ພານ້ອງທຸกคนຍ່າງເລາະເຂົ້າໄປທາງໃນເລີຍເນາະ ການແຂ່ງຂັນເຮືອຊ່ວງຢູ່ທີ່ເມືອງເຊໂປນນີ້ສອງປີນີ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງ ປີ ສອງພັນຊາວສອງ ກັບ ສອງພັນຊາວສາມ ນີ້ຊິຈັດຢູ່ສອງມື້ຫຼືວ່າສອງວັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕອນນີ້ແດດສີຄຶ້ມໆພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄ້າຍໆຄືແບບທ້ອງຟ້ານີ້ເປັນໃຈນະ ມີເມກມີຫຍັງ ສະໄຕລ໌ແບບຝົນຕົກຢູ່ຫວຽດຢູ່ຫຍັງພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕອນນີ້ບັນຍາກາດດີຫຼາຍເນາະ ໂອ້ ຄົນຄັບຄາໜາແໜ້ນພີ່ນ້ອງ ສອງຂ້າງທາງນີ້ກໍຊິມີກິດຈະກຳຕ່າງໆເນາະ ສັດໝາກປຸງ ສັດຫຍັງ ຂາຍລູກຊີ້ນ ຂາຍຮອດດອກ ບາບີຄິວ ຫຍັງ ໄຂ່ລູກ ອ່າ ປະເພດອາຫານທະເລ ອາຫານຫຍັງຄົບສຸດ
ห้าพันมาเลือกมา
ເຄື່ອງນຸ່ງຂອງຖື ເສື້ອຜ້າໜ້າຜົມ ພີ່ນ້ອງເອີຍ
เครื่องเด็กน้อยเก้าห้าพันเสื้อซ้อนเก้าห้าพันเครื่องผู้เฒ่างามเก้าพันกีบ
ຫຼາຍ ດີເດ້ ເຂົາเจ้า ຂາຍ
เครื่องกีฬาสามสิบห้าพันกีบเครื่องกีฬาสามสิบห้าพันกีบมาเลือกมาทำ
ງານຢູ່ເຊ ໂປນນີ້ເຂົາ ເຈົ້າ ເລີ່ມ ອ່າ ຕັ້ງຕູບຕັ້ງຖານນີ້ ຕັ້ງບູດຂາຍເຄື່ອງຂາຍຂອງນີ້ແຕ່ດົນແລ້ວເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕັ້ງຫຼາຍມື້ແລ້ວ ໂອ້ ຕົວນີ້ມືພິນພີ່ນ້ອງເອີຍ ມືພິນພິການເນາະ หนึ่งพันกีบพี่น้องเอ้ยอ่าแต่ว่าตู้นี่น่าจะเต็มแล้วเนาะพี่น้องเนาะถ้าว่าพี่น้องท่านใดกลายไปบ่อนนั้นเขาเจ้าดีดพิณเนาะบ่อนคนพิการสายตาดีดพิณหั่นก็บริจาคช่วยเพิ่นเด้อเพิ่นจะเอาเงินไปรักษาดวงตาพี่น้องเอ้ยเพิ่นดีดพิณเก่งๆคนในทั่วทุกสารทิศเลยมาพี่น้องเอ้ยบ่ว่าสิเชโปนเมืองพินเมืองนองวีระเขาเจ้ามางานในหลายเขตสามสี่ตัวเมืองนี่จนฮอดผู้เล็บคือเมื่อคืนนี่ก็เจอคนอยู่เขตพระลานพี่น้องคนเมืองพระลานไส้ก็มาฮอดพี่เลยพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าก็มาไกลขนาดเนาะก็สิมีเฮือช่วงบรรดาเฮือช่วงหรือว่าเฮือยาวประเพณีนี่ทั่วมั่วทั่วเมืองนี่แหละพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าเข้ามาแข่งขันเนาะก็สิมีการแข่งขันเฮือยาวประเภทหญิงประเภทชายนี่ทีมเฮือเทพธิดาวังน้อยโอ้เทพธิดาวังน้อยเสือเพิ่นงามงาม แรงๆกว่านี้จักหน่อยประมาณ ห้าหกโมงนี่ก็ คนก็สิรวมเข้ามาเพิ่มไม่ได้พี่น้อง เขาเจ้าสิเข้ามาอ่าวงดนตรีเนาะ เดี๋ยวบลัดสิพาพี่น้องเลาะเข้าไปเลย บาลัดสิพาพี่น้องเลาะลงไปจนฮอดบ่อนเขาเจ้าแข่งขันเฮือช่วงพุ่นเนาะ ไปอีกนี่ประมาณหกสิบเมตร ก็สิฮอดแล้ว เป็นแม่น้ำเซบางเหียงพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าสิช่วงอยู่ น้ำเซเด้ น้ำเซบางเหียง ไหลมาแต่ดินแดนเวียดนามพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย แล้วก็ผ่านเมืองเซโปนออกสู่ทะเล โอ้แถวนี้คือคืนขนาดเลย โอ้ เจอแหละเทพธิดาเนาะบางน้อยนี่พี่น้อง โอ้แถวนี้นี่อันน่ะสไลเดอร์เนาะสไลเดอร์เด็กน้อยขนาดเลย สองสามโมงมาได้สไลเดอร์นี่ วงดนตรีนี่ เตรียมแล้วเนาะเตรียมเซ็ตเครื่องเซ็ตอย่างแล้วพี่น้อง แรงๆกันนี้ประมาณห้าโมงเฮ้ยบ่ฮอด อีกประมาณชั่วโมงหนึงประมาณสี่โมงเขาก็เปิดแล้วพี่น้อง ก็มีภาพบรรยากาศตอนกลางคืนนำได้พี่น้องเอ้ย ถ้าพี่น้องบ่ทันได้ เบิ่งเนาะ ก็เข้าไปเบิ่งได้เลยเด้อบ่เรามีสองคลิปเนาะงานบุญอันนี้คือคลิปตอนกลางคืนแล้วก็คลิปตอนกลางเว้นพี่น้องเอ้ย ตอนกลางคืนโอ้คนโคตรหลายเลย กำลังเด่นกันคักเลยพี่น้องทีมวิบากเลยนะ มาแต่สวรรณเขตแล้วก็วิลาบุรีคน เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งไกลๆเลยพี่น้องเอ้ย โอ้คน ยอดเลย เออ เทพเมืองเทพเมืองยังไง <laughs> เทพเมืองฟ้า โดยโดยโดย โอเคเดี๋ยวลงไปนิดนึงจะได้ขึ้นมาแล้วมาแม่ พาพี่น้องย่างรอไปนี้เนาะ โอ้ยาวไปเลยเด้พี่น้องเอ้ย นี่อยู่เบื้องซ้ายมือนี่สิเป็นน้ำเซฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเขาเจ้ายังเฮ็ดอัน ทางเส้นนี้หันมันสิล่อไปฮอดวอนผามไส้เลย อาหารประจำท้องถิ่นอาหารทะเล อาหารอย่างครบสุดพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าขายครับ คนหลายแห้งเลยพี่น้อง อ๋อสุดยอดเลย มื้อเช้านี่ฝนตกน้อยหนึ่งเนาะ คันว่าฝนตกแห้งกว่านี้อันสิเย็นแต่ว่าอากาศ มื้อนี้นี่ อยากร้อนหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย โดยโดย คือว่าสะเลากกไม้สะเลาหยังกระทึกอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้โพดว่าเสีย อ๋อ เจ้าแม่ฟักทอง บ้านอุดมสุข บรรดาของเสียพี่น้องอยู่ฝาก สี่ฝากนั้นฮะ เต็มอยู่ โอ้ยายตามแคมซีเลย จุดเส้นไส้ก็อยู่ลุ่มพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย อันนี้มันสายผู้ศูนย์ คนนี่ ลีแถวห่มไม้ห่มหยังพี่น้อง คนลีตามห่มไม้ห่มหยังอยู่ได้มันแดด อันนี้แม่นพาม พามหรือว่ากองเสีย ของบ้านอุดมสุขมีปลายคะแนนพี่น้อยโอ้กองเสียหลายหลายคน ปล่อยมาแล้วพี่น้อย ท่าโค้งกับ วงวิไล ท่าโค้งกับวงวิไล รอบห้อง รอบห้องชนะเลิศเลยเนาะ รอบห้องชนะเลิศพี่น้อง นี่ ท่าโค้งมาสีเหลืองนี่ วงวิไลสีเหลืองเนาะ โอ้ วงวิไลสีเหลืองอยู่ภาคเซ่ภาคนั้นพี่น้องเอ้ย โอ้ ภาพบรรยากาศกำลังดีเลยโอ้โห ท้องฟ้าแจ่มใส ท้องฟ้าแจ่มใสบวกกับธรรมชาติที่สวยสดงดงามพี่น้องเอ้ย จัดไปจัดไปจัดไป เอาเอา กองเสียขนาดเลยอยู่สองภาคภาคน้ำเซ่พี่น้องเลย โอ้ แล่นมาเบื้องนี้ ไป จัดไปจัดไปเอาดึบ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  ท่าโค้งเอาไปแล้วพี่น้อง เบิ้งกองเชียร์อยู่เทิงบกพี่น้อง อยู่เทิงแคมตาฟังเนาะจุดพามไส้อยู่เทิงนี้พามไส้อยู่เทิงนี่แหละพี่น้องเอ้ย คนหลายหลายอยู่บนเทิงนี่นะ ท่าโค้งเอาไปกินแล้วพี่น้องทีหนึ่งเนาะวงวิไลแล้วก็ที่สองเนาะสำหรับสีไพ่เพศชายพี่น้องเอ้ย สำหรับสีไพ่เพศยิ่งแม่นอันดับที่หนึ่งก็คือบ้าน อุดมสุขพี่น้อง อันดับที่สองก็คือบ้านแก้งอย่างเนาะ ການແຂ່ງຂັນເຮືອຊ່ວງປະຈຳປີ ສອງພັນຊາວສາມ ຢູ່ທີ່ເມືອງເຊໂປນ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດເນາະ ສິ້ນສຸດພຽງນີ້ເຈີກັນໃໝ່ປີໜ້າເນາະ ວັນນີ້ລາທຸກຄົນໄປກ່ອນ ສະບາຍດີ ສີພາຍທ່າໂຂງ.